น้องนอนแม่จะไปเจอจานเนี่ยมาทำตาม เวลาพระ ลูกลูกเพลงเพลงตามแดงเวลาสักเวลา
เอาน้องร้องตามทวดด้วยแหละ เออเอาเอเอทวดด้วยเอาเอเอ
เอเอ
หานุทวดเอเออีกแล้ว
เอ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 นอน นอนตื่นน้องนอน
เออ
แม่จะไปนาคร
เออ
เจอจานนี้
หาไปสู่ซ่าน
มาลาพระ พวกแต่งเพลงดำแดงไม่ละสักเวลา นอนตื่นน้องนอน
ไหนนอนเติดน้องนอ
ไม่นอนไม่หลับได้เลย
น ไหนน้องให้ทวดร้องเพลงอีกแล้ว ในเพลงไหนเอาทวดร้องอีกเพลงละอ่ะ
โยนโยน ไอ้กวนก็เขา
น้องนั่งฟังเลยเดี๋ยว ทวดร้องเพลงให้ฟังเอาทวดร้องอีกเร็ว
มันคืออะไรเด้อ
เอานี่น้องนอนแล้วเอา
โยนโยนชิแก้วตาลายฝ่าไป ก็เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
ชิแก้วตาลายฝ่าไปก็เกี่ยวเสียแล้วน้องเอ้ย
ทวดร้องเพลงอะไรอ่ะ น้องรู้เรื่องไหม
ไอเดียง
อ๋อรู้เรื่องค่ะรู้เรื่องค่ะ
ที่แก้วตาลายฝ่าไป วายที่ปูก็เกี่ยวซะแล้วเลยเออ
<laughs> ในน้องว่าด้วยเร็วเอ้ย ไหนทำดูดิเอ้ย เอ้ย ไหนน้องว่าตามตัวนะเอ้ย
โยนโยนที่แก้วตา
ดนดน
เออโยนโยนเอาไหม
โยนไป
ไหนน้องว่าใหม่ว่าตามตัวนะโยนโยนเนี่ย
ก็เกี่ยวที่แก้วตาลายฝ่าไป
ตลอดใจ
ที่แก้วตาลายฝ่าไป ปูก็เกี่ยว
ไหนโยนโยนไหมเนี่ย
โยนโยน
ไหนพูดโยนโยน โยนโยนไหนดิ
โยนที่แก้วตาลายฝ่าไป ปูก็เกี่ยว
หานุ
หัวก็หวันวันหัวเกี้ยว
อุ้ยนอนดีกว่า
ก็
โยนโยนไหนน้องพูดเร็ว
เกี่ยว
โยนโยนไหนน้องพูดอะไรเลย น้องพูดอีกเลย น้องหล่นนะ
นอนนอน
เออนอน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 ดีกว่าเอานอนเอาทวดอีกเพลงเร็วเอาทวด
โยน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  นอนตืดนอนนอน
อ่ะน้องหันไปรำให้ทวดดู
อะไรช่วย ช่วย เลย
เอา เอาไหนรำให้ทวดดูค่ะ น้องหันไปทางทวดเอาชูให้ทวด
อันนั้นก็เกลียดนะ
เอาชูให้ทวด
หาเยียบนะ
ตึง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 
ก็
เอาให้ทวดดูเร็วให้ทวดหันมาดูเอาน้องรำให้ทวดอ้าว
เออ
เฮ้ยสวยจังเลยค่ะ
ช่วยดิ
ตาดึงตึง โยกด้วยโยกด้วย <laughs> เอาโยกก้นด้วยโยกก้นด้วยอ่ะ
เอาต้องผ่อนหลังนะ
อายา
เอ้ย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 
น้องถอยหลังไปอีกค่ะถอยหลังไปอีกเดี๋ยว
ฮ่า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 
นาง รำตกเวที
เอ้ยยากไป
นะ
ยากไป แล่มั่งแล่ตาไง เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงแล่มั่งแล่ตานะ
เคไปเคไป
เก็บไปเลย
เคไป
แกผ่อนเวทีไปเลยนั่งรำ
เอาไปใกล้ทวดเอารำ
เนี่ย
ให้ทวดเดี๋ยว
รำกว่านี้นะเนี่ยรำกว่านั่นผ่อนเวทีไปอ่าน
น้องมานี่
ลาวแหละ แล่มั่งแล่ตานะผ่อนเวทีไปเลย
เอาย่อด้วยย่อด้วยอ่ะ นุไปย่อตรงนู้นใกล้ๆ
มาเลยนะ
นุตรงกลางใกล้ทวดไป
อันนี้ผ่อนแล้วนะ
น้องตกนะตกนะ
โอ้
เออ
ไม่อุ้มก่อน
มาเล่นด้วยนะ
<laughs> จ้าจ้าก่อน เฮ้ย โอ้ยนั่นพระไหม
บะ
พระ พระไหม
บะ
นะน้องต้องไหว้ไหมคะ ต้องทำยังไงอ๋อไหว้อย่างนั้นเหรอ อ๋อไหว้พระยังไงคะ อ๋อ เก่งจังเลยน้องไหว้พระเป็นด้วย น้องไหว้พระยังไงไหนไหว้ให้ทวดดูหน่อยเดี๋ยว
เอ้
เออสาธุค่ะ
ย
สาธุค่ะ
โอ้
<laughs>
3
อุ้ยไหนทวด น้องไปดูที่ทำไมทวดร้องไหมเมื่อกี้
โอ้
ไหนทวดทำเสียงยังไงเมื่อกี้ ไหนทวดทำเสียงยังไงเมื่อกี้
โอ้
<laughs> เนี่ยน้องรำให้ทวดดูอีกรอบเร็ว หันไปด้านนู้นค่ะ หมุนด้วยหมุนด้วย
อ้าวด้วย
เออหมุนด้วยอ่ะหมุน หมุนด้วย ย่อด้วยอ่ะ
ผ่อนหวานลาวแล้ว
หมุนด้วยไอ้ ย่อด้วยอ่ะ
ผ่อนเวทีไปลาวแล้ว รับมาได้ดิ
ตึงตึงน้อง
เฮ้ ผ่อนเวทีลาวแล้ว
<laughs> หนูย่าให้รางวัลไปเลยย่าให้รางวัลเนาะทวดให้รางวัลเนาะอ่ะ
เอา
อุ้ยได้พัดค่ะ <laughs> ได้พัดค่ะรางวัลน้อง
จ้า
ค่ะจบแล้วค่ะ